สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึง แมกกาซีนของปืน Smith Wesson นะครับ เอ็ม พี สิบห้า ตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าแมกกาซีนเนี่ยมันทำมาจากวัสดุที่เป็นโพลิเมอร์นะครับ เราจะ เคยพบปัญหา บางคนอาจจะไม่พบนะครับ แต่ว่า เคยเห็นสมาชิกในกลุ่มนะครับ โพสต์มานะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้ ตัวที่มันล็อกจานท้ายกระสุนนะครับ มันมีการ เป็นรอยชำรุดนะครับ รอยจิก ของจานท้ายกระสุนนะครับ ซึ่งจานท้ายกระสุนเนี่ยมันค่อนข้างจะบางนะครับ จุดสองสอง แล้วก็คม ถ้าเราโหลดกระสุนแล้วมีการปล่อยขึ้นมาแรงๆเนี่ยมันอาจจะกระแทกนะครับ ตรงนี้ ครับ จนเกิดการสึกหรอบริเวณนี้ได้นะครับ ดูดูรูป เดี๋ยวทิ้งก็ไปดูนะครับ เนี่ยตามรูปนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า มันจะมีการสึกหรอ อันนี้รูปผมขออนุญาตเจ้าของโพสต์มาแล้วนะครับ ว่าจะเอามา ทำรีวิวให้สมาชิกได้ดูนะครับซึ่งสาเหตุการเกิดเนี่ยมันอาจจะเกิดได้โดย จากที่ว่าเราโหลดกระสุนไว้เต็มแมกกาซีนเป็นเวลานานนะครับทำให้แรงของสปริงเนี่ยมันดัน กระสุนขึ้นมาจานท้ายกระสุนเนี่ยมาจิกกับ บริเวณนี้มันก็เลยเกิดเกิดรอยเหมือนในภาพนะครับ วันนี้ผมก็เลยมี ตัวนี้มาให้ดูนะครับ ขอเรียกมันว่าตัวล็อกแมกกาซีนแล้วกัน มันทำงานยังไงอันนี้มันจะมีสองขนาดนะครับ เดี๋ยว ให้ดู วิธีการทำงานของมันนะครับ ลักษณะการทำงานของมันก็คือ นี่นะครับ มันเหมือนกับ speed load แหละ ก็คือไอ้บริเวณกลมๆเนี่ย เอาเข้ามาใส่ที่ที่หมุดตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ มือดันไว้ แล้วก็ เลื่อนมันลงไปปึ๊บ มันก็จะล็อกแม็กไว้นะครับ ไม่ให้สปริงเนี่ย มันดัน กระสุนขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมใส่กระสุนให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นแม็กสิบนัดนะครับ ข้อดีของมันก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเราเราโหลดกระสุนเสร็จแล้วเนี่ย มันจะดึงสปริงไว้ไม่ให้จานท้ายกระสุนนะครับ มันขึ้นมาดันกับตัว ปลายของแมกกาซีนนะครับ ตัวตัวที่ล็อกจานท้ายครับ นี่ ทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับรูนี้นะครับ แค่นี้มันจะล็อกกับฝั่งนี้พอดีแล้วก็ดันแบบ เนี่ย มันก็จะดึงสปริงไว้ไม่ให้สปริงเนี่ยดันกระสุนขึ้นมาชนบริเวณนี้ ทำให้มันไม่เกิดบาดแผลนะครับ ข้อเสียของมันก็มีนะครับ ก็คือว่า ไอ้พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย กระสุนในแมกกาซีนนะครับ แม็กสิบนัดเนี่ย แทนที่มันจะโหลดได้สิบ มันจะโหลดได้แค่เก้านัด เพราะอะไร เพราะว่านี่นะครับ มันจะดึงกระสุน ดึงแม็ก ดึงสปริงไว้ คือระยะมันจะพอดีนะครับ อันนี้เก้านัด แต่กระสุนไม่หลุดนะครับเนี่ย อ่า ไม่หลุด แล้วก็ไม่ดันตัวนี้จนเกินไป นะครับ อันนี้ก็คือแม็กเนี่ยจะพร้อมใช้งานนะครับ เวลาเราจะใช้งานก็ใช้นิ้วนี้ดันไว้นะครับ แล้วก็ง้างนี่ออก แล้วก็ปล่อย อ่ะ คราวนี้ก็โหลดกระสุนเข้า ได้เลย เนี่ยก็สะดวกนะครับ แล้วก็ทำให้แมกกาซีนเรา ไม่สึกหรอบริเวณนี้ด้วย เวลาเราไม่ใช้เราก็ เสียบไว้อย่างนี้ เราใส่ไว้ในปืนก็ได้นะครับ แต่ ใส่ไว้ในปืนมันก็ มีโอกาสที่เราจะลืม ลืมปลดล็อกมันได้ครับ ทางที่ก็คือ เอาไว้ด้านนอกดีกว่า ใส่ไว้ด้านนอกปืน เพราะปกติเราคงไม่โหลดแมกกาซีนไว้ในปืนหรอกครับ ปืนจุดสองสองเนาะ เฝ้าบ้านบางทีเราใช้ปืนขนาดอื่นซะมากกว่า แต่ถ้าเราอยากโหลดไว้ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ล็อกไว้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่แม็กยี่สิบห้านัดกันบ้างนะครับ ว่ามันทำงานยังไง ก็การทำงานก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ใส่ไปตรงนี้ ก็รูดออกมา มันก็จะล็อกนะครับ มันก็จะล็อกสปริงไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะโหลดกระสุนให้ดูนะครับ ก็ มันก็ทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนเดิมนะครับ แม็กยี่สิบห้านัดก็จะใส่ได้แค่ยี่สิบสี่นัด นะครับ เพราะว่ามันต้องเผื่อระยะ ระยะยุบของสปริงนะครับ ให้มัน พอที่จะให้ตัวล็อกมันเข้าไปเกี่ยวได้นะครับ อันนี้ผมโหลดกระสุนไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัดนะครับ วิธีใช้ก็ เอาตัวนี้นะครับ เข้าไปใส่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาล็อก นี่ครับ มันก็จะล็อกสปริงไว้ อันนี้ก็เหมือนเดิม กระสุนมันก็จะไม่หลุดออกมานะครับ นะ แล้วก็จานท้ายกระสุนก็จะไม่จิกกับตัว ขอบตัวนี้ของแมกกาซีนนะครับ เวลาใช้งานเราก็ ถ้าเราอยากใส่ไว้ในปืนมันก็ได้นะครับ เนี่ย เวลาจะใช้เราก็ดึงออก นะครับ เนี่ยมันก็พร้อมใช้เลย นะครับ ใช้งานง่าย เดี๋ยวออกมาดูกัน นี่ครับ เวลาไม่ใช้เราก็โหลดทิ้งไว้ แล้วก็ล็อกมันไว้อย่างนี้ อันนี้นี่ตอนที่ปลดล็อกแล้วนะครับ มันก็จะสปริงก็จะดันไว้อย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างแน่นนะครับ แรงสปริงมันค่อนข้างแรงเลยแหละ เวลาเราไม่ใช้เราก็ล็อกอ่ะอย่างเงี้ยอืม นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะมีความอิสระ ที่เราทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะ save ตัว แมกกาซีนนี่แหละครับ ให้มันมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะครับ แมกกาซีนบ้านเราอะไหล่ปืนบ้านเราราคาค่อนข้างสูงนะครับ มันไม่เหมือนกับต่างประเทศ ถ้าเป็นต่างประเทศก็เราก็ไม่ซีเรียสหรอก ก็คงจะราคาไม่กี่ร้อยบาท ผมเคยดูในเว็บต่างประเทศแล้วอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับสำหรับแมกกาซีนสิบนัดอันเนี้ย แต่ยังไงล่ะ เราก็นำเข้าไม่ได้ถูกไหม เราก็ต้องมาซื้อตามร้านปืน ซึ่งราคาก็สูงขึ้นไปอีก หลายเท่าตัวนะครับ เพราะงั้นผมก็ขอฝากตัว Safe magazine ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ ลองใช้กันดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ